สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ คลิปนี้ก็สำหรับคอตำนะคะ วันนี้น้องแคทก็มีตำแตงนะคะ ใส่แซลมอนค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ วันนี้ก็มากินตำแตงกันนะคะ ทุกคนค่ะ น้องแคทก็มีนะคะ มีปลาหมึกกรอบด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ปลาหมึกกรอบทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีอ่าลูกเรดิตนะคะ อืม อร่อยอร่อยนะคะ มากินแกล้มนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง อุ้ยร่วงนะคะ ผักบุ้งจากสวนน้องแคทเองนะคะ สดๆนะคะ อ่า นี่นะคะ เรามากินกันเลยเนาะนะคะ อุ๊ย อยากจะใช้มือมากเลยทุกคน แต่ว่านะคะ เดี๋ยวจะเป็นการไม่มีมารยาทนะคะ ทุกคนมาค่ะ มาโซ้ยกันเลยนะคะ คำแรกเลยนะคะ แซลมอน อืม แซ่บในแบบของเรานะคะ อืม อร่อยค่ะ ถามน้องแคทว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอกค่ะ <laughs> สำหรับพี่ๆนะคะ อาจจะไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่าน้องแคทใส่พริก อ่า วันนี้ตำใส่พริกแห้งนะคะ ทุกคน ตำใส่พริกแห้งค่ะ ก็อุ๊ย จะใส่ อ่า ในปริมาณที่เราทานได้นะคะ ทุกคน น้องแคทเป็นคนชอบทานตำนะคะ อืม ลมเย็นๆค่ะวันนี้นะคะ <coughs> แคทเป็นคนที่ อ่า จะไม่ค่อยทานข้าวนะคะ ทุกคน แคทจะทาน ทานเมนูตำนะคะ ตำอะไรก็ได้นะคะ ตำทุกอย่างนะคะ มีอะไรแคทก็ตำนะคะ อืม ปลาหมึกกรอบนะคะทุกคน ก็จะมีรสชาติหวานๆนะคะ ก็กินกับส้มตำนะคะ ก็เข้ากันเข้ากันนะคะทุกคน อืม ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งงามๆนะคะทุกคน ผักบุ้งน้องแคทก็กำลังโป่งงามเลยนะคะ ในสวนนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ก็เด็ดกินได้ตลอดเลยนะคะ จะทานส้มตำก็ ไปเด็ดมาแก้มส้มตำนะคะ กุ้ยแมงวันค่ะทุกคนได้กลิ่นปลาร้านะคะ แมงวันก็มานะคะ อืม อืม อร่อยแซ่บนัวค่ะพี่ๆ ขอซดน้ำนะคะหนึ่งคำค่ะ ยั่วๆนะคะ นี่เลยค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ